ครับ สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับ ครับ ก็ตอนนี้ทำ IT Support แล้วก็เขียน robot trade ครับ เรียนจบวิศวะคอมมาครับ
เรียนจบ
เรียนจบมาแต่ไม่ได้ใช้เลยครับ ลืมหมดทิ้งหมดครับ ตอนแรกไปทำธุรกิจส่วนตัวครับ เปิดร้านตัดผม
ครับผม
เป็นช่างตัดผมเอง แล้วก
โอ้สุดยอด
็ ครับ แล้วก็ค่อยโอ้ยหลายปีครับ3 4 5 ปี
ครับผม
ถึงได้เริ่มกลับมา เขียนโค้ดเขียนอัลกอริทึมอะไรแบบนี้ครับ
เขียนโค้ดเขียนอะไรไปซึมเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับว่างานที่ทำเนี่ยมันมีสองงานใช่ไหมงานที่เราเป็น
ได้ครับ
IT Support กับอีกงานหนึ่งที่เราทำเรื่องของ coding เป็น
ครับ
robot trade เล่าให้ฟังทั้งสองงานได้ไหมครับว่าทั้งสองงานเนี่ยเป็นอะไรทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับงานหลักเลยจะเป็น IT Support กับเซลล์ครับก็ WordPress พื้นฐานเลยครับใช่ แต่งานที่เขียน robot เขียน EA เนี่ยครับ Expert Advisor ครับเป็น robot trade ของพวก Meta Trader ครับก็จะเป็นงานที่ใช้ logic ค่อนข้างเยอะมากเลยครับ ก็เลยแล้วมันเริ่มไปถึงจุดหนึ่งมันเริ่มตันๆคิดไม่ออกก็เลยมาเรียนคอร์ส C++ ก่อนนะครับจุดเริ่มต้น ของ Expert ครับ พอได้ฝึกโจทย์วน loop โหดๆฝึกอัลกอริทึมเยอะๆก็เลย ได้ไอเดียได้ skill ไปปรับปรุงไปเขียน robot trade ที่แบบยากขึ้นซับซ้อนขึ้นครับ ตามที่ต้องการ
เขียน robot trade นี่เรากำไรเยอะไหม
เยอะมากครับ แล้วก็หลักๆจะเขียนให้เขาใช้มากกว่าเหมือนเป็นรับจ้าง ใช่ก็จะเหมือนเขียนโปรแกรมครับแต่เป็นโปรแกรมเกี่ยวกับ robot trade ในการเทรด
ครับผม
ครับเป็นฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์รับเขียน
แล้วเราเอาความรู้ที่เรียนไปใช้ในเรื่องของการเขียน robot trade เนี่ยใช้ด้านไหนยังไงบ้าง
ทักษะที่เกิดจากการทำโจทย์ของอย่างคอร์ส C++ เนี่ยครับคือมันค่อนข้างยากค่อนข้างยากเนาะในการ วน loop ซอสอะไรต่างๆแบบนี้ครับ ก็เอามาใช้เวลาเราเขียน EA เนี่ยมันก็ต้องมีการวนเหมือนกัน วนแท่งเทียนเพื่อดูว่าHigh low อยู่ตรงไหนจุดไหนสูงสุดต่ำสุดแล้วเกิดอะไรต่อจากนั้นก็ if else ซ้อน for loop เขาเรียก nested loop นะครับมันจะได้ใช้เยอะมากเลยครับในการใช้งานจริงที่แบบ ซับซ้อนซับซ้อนซอสไปซอสมาได้ใช้หมดเลยครับ การที่เรากลัวเนี่ยก็คือเราไม่รู้ครับ ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องเพิ่มความรู้ ต้องหาความรู้ใส่ตัวเองแล้วก็ฝึกทักษะ ซึ่ง ผมเชียร์ที่ Expert เลยครับเพราะว่าจากคนที่จบมาด้านนี้โดยตรงแต่ไม่ได้ทำงานด้านนี้เลยครับ ใช่ก็ แล้วพอเห็นเนื้อหาใน Expert อะ จากวิศวะโดยตรงเลยก็อันเนี้ยคือใช้ทำงานจริงได้เลย คือมันเยอะกว่าที่ผมเรียนมหาลัยมาแล้วก็ มันเกินไปเยอะอะครับคือความรู้แบบเกินไปเยอะอะ ใช่แต่ที่ยากๆเน้น
ครับ
logic หนักๆเนี่ยจะตอนเขียน bot เนี่ยหนักมาก
ตอนเขียนบอร์ดใช่ไหม
ใช่ครับถามว่าให้กำลังใจก็คือย้อนกลับไปก็คือว่า ก็ต้องเริ่มหาความรู้อะครับก็คือแนะนำที่ Expert แล้วพอฝึกทำโจทย์เยอะๆอะมันจะมั่นใจครับแล้วพองานจริงอะ ไม่รู้นะส่วนตัวผมนะอย่างเช่นเซตบีอะ ถ้าทำตามที่ครูวิทย์บอกไว้เนี่ยทำโจทย์ครบอะไรครบเนี่ย ผมว่ามันจบเกือบหมดแล้วมันเหลือแค่เรื่องเขาเรียกภาษาอังกฤษใช่ไหมครับก็คือการอ่าน doc อะที่เหลือผมว่ามันคือ concept programming ได้หมดจริงๆ ไปภาษาไหนไปแบบไหนก็ยังไม่หนีไม่พ้น concept นี้ แต่ที่เหลือมันจะเป็นการอ่าน library เพิ่มเติมอ่าน doc อ่าน document อะไรเงี้ยครับจริงๆแค่นั้นเลยก็คือจบจากครูวิทย์ก็แค่เสริมถ้าอ่านอังกฤษก็ต้องเสริมด้านอังกฤษ ให้อ่านได้อะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนนี้คุณพลเทพมีการวางแผน ในการทำงานต่อไปยังไงบ้างไหมครับผมอาจากจุดเนี้ยสมมุติว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยากจะไปจุดไหนต่อ
ตอนเนี้ยผมอยากจะไปจุดที่ ทำ เขียน robot trade ให้มันกำไรเสถียรกว่านี้ครับ
ให้มันกำลังจะเขียนกว่านี้
ใช่
อันนั้นเราก็จะ passive income แล้วใช่ไหม
ใช่ครับก็จะทำฟาร์ม bot เลยแล้วยิ่งมาเรียน AI 731เนี่ย คือเหมือนจะมีไอเดียแบบ ทำ bot ได้หลายๆตัวแบบ โครงเดิมแต่เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เขียน ขอคร่าวๆได้ไหมไอเดียประมาณยังไงคร่าวๆนิดนึงนิดนึง
ไอเดีย ได้ครับได้ครับคือไอเดียประมาณว่าอย่างผมทำเวลาเขียน robot trade เนี่ย สมมุติว่าเราเข้า buy sell ด้วยแบบนี้แบบนี้เสร็จแล้วอ่ะโครงเนี้ยโครงแบบเนี้ยเราสามารถที่เอาไปเปลี่ยน เช่นใช้ความเสี่ยงมากขึ้น หรือลดความเสี่ยงลง เปลี่ยนอาจจะเพิ่มเงื่อนไขอีกสักเงื่อนไขแล้ว ระบบเปลี่ยนไปเลยอาจจะกำไรมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยคือมันจะมี step แบบลองแบบนี้แบบนี้แบบนี้ซึ่งมันตายตัวครับหลังจากที่ทำ bot โอเคแล้วอย่างเงี้ยคือมันเป็น pattern เลยครับผมคิดว่าน่าจะให้ เขาเรียก RPA อะไรเงี้ยแบบ robot เปลี่ยนให้เราแล้วก็ backtest ให้เราเราสรุปผลเป็นตัวหนึ่งตัวสองตัวสามอะไรอย่างนี้เลย
คร ก็คือเรียกว่าตอนนี้อยู่ใน stage เรียกว่ามันเลยใช่ไหมเขียนโค้ดนี่มันเลย
ครับใช่ใช่เหมือนอารมณ์แบบแต่ก่อนเขียน bot ทีละตัวแต่พอบวกความรู้อย่าง AI 731ไปเนี่ยรู้สึกว่าผมจะสร้างกองทัพ bot สร้างแบบ สร้าง bot ได้แบบ คลิกเดียวแล้วได้หลายๆตัวเลยอย่างเงี้ยเอาแบบ work นะไม่ใช่ว่าแบบสร้างแบบสเปะสปะอะไรเงี้ยใช่เพราะมี logic อยู่ครับ
แล้วเราคิดว่า นอกจากบอทแล้วเนี่ยในเรื่องของชีวิตของเราเรื่องของการทำงานอย่างอื่นเนี่ยเราอยากวางแผนอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับมีอะไรอยากจะทำเพิ่มเติม
มีนะครับก็สนใจเรื่องทำ ฟาร์มอยู่นะครับนอกจากฟาร์ม bot แล้วอยากทำฟาร์มจริงๆเหมือนกันนะ ปลูกผักหรืออะไรแล้วเอาเทคโนโลยี Internet of Things มาเสริมอะครับ
ครับ
เพราะเรามีความรู้ด้านนี้น่าจะทุ่นแรงไปได้เยอะมากเลย
ตอนเรียนมีเหนื่อยมีท้ออะไรบ้างไหมครับ
ตอนเรียนมีเหนื่อยมีท้อไหมมันมีอยู่แล้วครับแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เราชอบด้าน logic อะมันเหมือนเราได้เก่งขึ้นทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ย พอเรียนจบก็เหมือนแบบโอ้โห เรามาไกลอะพอจะเจอโจทย์อะไรมัน พออ่าน requirement อ่านความต้องการอะมันเสร็จในหัวเลยใช่ มันถ้าจะไม่ต้องเขียนโค้ดจริงเลยก็แค่เขียนพิสูจน์ว่ามันจริงอย่างที่เราเสร็จในหัวจริงๆประมาณนั้นก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วเราเริ่มเพราะอะไรครับ
แล้ว
เช่นเราเริ่มเพราะว่าเราอยากให้เงินมันทำงาน แล้ว process มันคือต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก็คือ สมมติต้องเรียนคอร์ส C++ ให้จบเราถึงจะทำ bot ที่เราต้องการได้อย่างเงี้ย เราก็จะ พอเราหายเหนื่อยแล้วเนี่ยเราก็จะ ทำต่อก็ในเมื่อเรายังทำมันไม่เสร็จแล้วเรารู้ว่าเราจะไปที่ไหนแล้วเราเริ่มทำสิ่งเนี้ยเพราะอะไร ครับก็ย้อนกลับไป
พูดให้
ครับก็ถ้าเหนื่อยท้อก็พักครับมันเครียดอยู่แล้วครับ relax อย่างผมอะพอทำโจทย์ยากๆเสร็จบางทีอย่างเงี้ยก็ให้รางวัลตัวเองหรือวันเนี้ยเรียนของ EBT เยอะเลยจนแบบ เออเบอร์เบอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลิกงานก็ให้รางวัลตัวเองหาของกินออกไปนั่งชิลๆข้างนอกให้มันผ่อนคลายครับ แล้วก็กลับมาทำใหม่ แค่อย่าไปล้มเลิกครับถ้าเราอยากได้มันจริงๆอะสำหรับคนอยากเปลี่ยนสายงาน ก็ แนะนำครับเซต B หรืออะไรนะ full stack ก็ได้ครับแล้วแต่ว่าจะไปทางไหน ก็คืออย่างอันเนี้ยมีอย่างที่ผมมาเรียนเนี่ยคือมี case study เยอะมากเลย7 เดือนแต่ละคนคือไม่ได้เรียนมาโดยตรงเลย ผมเรียนมาโดยตรงผมก็ยังแบบ คือเขาหนักจริงๆครับ ก็คือทำได้ครับถ้าเอาจริงถ้าเอาจริง
เช่น เช่นยังไง
ถ้าอยากเปลี่ยนสายงาน ก็ต้องจัดเวลาให้ตัวเอง เรียนให้ได้เรียนรู้ฝึกฝนจากในคอร์สเนี่ยเรียนให้จบ ฝึกทำโจทย์เยอะๆผมได้แน่นอนครับเรามีทั้งโปรเจกต์มีทั้งความมั่นใจจากการทำโจทย์มีโปรเจกต์ไปสัมภาษณ์งานครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็น skill แบบว่าเหมือนที่ครูวิทย์บอกว่าอย่าไปตอบแบบ แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับตอนสัมภาษณ์ก็น่าจะได้หมดเพราะ มีคนได้เยอะมากเลยครับได้งานอย่างที่ผม เพื่อนๆที่มาเรียนนะครับ ใช่ก็มาจากเซต B ซะส่วนใหญ่เลยเราก็ย้ายสายจริงๆบางคนเป็นเซลล์บางคนทำอะไรที่ไม่เกี่ยวกับ programming เลยครับ ย้ายได้แน่นอนครับเป็นกำลังใจให้ครับแค่จัดเวลาเรียน ให้ได้ฝึกทำโจทย์ทำโปรเจกต์ ครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมไหมครับผม
แต่ก่อนไม่ค่อยอิน tech เท่าไหร่ครับคืออยู่ในด้านสายงาน programming ก็จริงแต่ว่า ก็เหมือนเราคิดว่ามันก็ logic เดิมๆอะไรเดิมๆแต่พอมาเรียน AI 731เนี่ยเราได้รู้แบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอมีแบบนี้เหรอคือแบบเหมือนจะเป็น FC เหมือนจะอินเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากขึ้นครับ ใช่ รู้สึกว่าโอ้โลกมันทำอะไรได้ถึงขนาดนี้แล้ว
คิดว่ามีประโยชน์นะครับ
มีมากครับมีมากครับทุ่นแรงประหยัด โอ้โหสุดๆเลยครับแบบอย่างทำธุรกิจเนี่ย ถ้าเรา อย่างเอาความรู้ AI 731ไปใช้เนี่ยในคอร์สเนี่ย เราอาจจะประหยัด พนักงานหรือตำแหน่งอะไรเงี้ยไปได้โอ้หลายเลยครับ หนึ่งถึงสองสามตำแหน่งเนี่ยต้องมีแน่นอน <laughs> อาจจะไม่ต้องจ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ความรู้สึกตอนนี้ก็ เห็นภาพตัวเอง ชัดเจนมากขึ้นครับก็ก่อนอื่นรู้สึกขอบคุณก่อนที่ได้มาเรียน คอร์สนี้ AI 731นะครับ แล้วก็เห็นภาพตัวเองในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจ ชัดเจนขึ้นว่า process เป็นอะไรยังไงงบที่เราจะต้องใช้เริ่มอะไรแบบนี้ครับใช่ความรู้สึกก็คือดีใจแล้วก็ เขาเรียกอะไร แบบเห็นภาพอะครับเห็นภาพมากขึ้นเห็นภาพชัดเจนขึ้น ครับ
ครับขอบพระคุณขอบพระคุณมากเลยครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ